การขับเคลื่อนสังคมมุสลิมในมิติทางศาสนา การศึกษาวัฒนธรรม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้คน เป็นสิ่งจำเป็นโดยเฉพาะการแลกเปลี่ยนหรือให้แนวทางการทำงาน แก่บรรดาผู้นำองค์กรนำไปปฏิบัติในพื้นที่เพื่อยกระดับผู้คนในชุมชน สถานทูตซาอุดีอาระเบียประจำประเทศไทยร่วมสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ จัดสัมมนาเชิงวิชาการเพื่อพัฒนาศักยภาพอิหมัม กรรมการมัสยิด ผู้นำองค์กรมุสลิม ครูฟัรฎูอีน มีนายวรวิทย์ ชัยสวัสดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ แทนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิด
การจัดงาน ในวันนี้นะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ อย่างยิ่งนะครับซึ่งทางคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ ได้เล็งเห็นความสำคัญ ของมัสยิดความสำคัญของผู้นำ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับมัสยิดแห่งนี้ในการบริหาร ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลที่ดี และที่สำคัญอย่างยิ่งเป็นการสร้างความสัมพันธ์ไมตรีอันดี ระหว่างผู้นำผู้บริหารมัสยิด และองค์กรมุสลิมต่างๆกับคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่
หัวหน้าดาอีภาคเหนือนายมูฮัมหมัดบินตวนตัวแทนสถานทูตซาอุดีอาระเบียประเทศไทย ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดเวทีเสวนาในครั้งนี้
ครับในประเด็นของการจัดการสัมมนาเชิงวิชาการเพื่อพัฒนาศักยภาพของอิหม่ามและบรรดากรรมการมัสยิด ผู้นำองค์กร มุสลิมต่างๆขึ้นมานั้น เราได้งบประมาณมาจากสถานทูตซาอุดิอาระเบีย ประจำประเทศไทย ซึ่ง ผ่านทางสำนัก ทูตวัฒนธรรม อิสลามประจำสถานทูตซาอุดิอาระเบีย เรียกว่ามักตับอัลมุตชาดอิสลามี เนื่องจากว่าประเทศซาอุดิอาระเบียได้เล็งเห็นความสำคัญถึงบทบาทของอิหม่าม บทบาทขององค์กรผู้นำองค์กรมุสลิมที่ ทำหน้าที่เผยแพร่อิสลามที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการ ชี้นำ พี่น้องมุสลิม ดังนั้น ทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย ก็เลยเล็งเห็นความสำคัญของบรรดาอิหม่ามต่างๆ และ บรรดาผู้ที่ทำการกล่าวสุนทรพจน์ในวันศุกร์เพื่อพัฒนาให้กลุ่มคนเหล่านี้มีศักยภาพมีคุณภาพนะครับในการชี้นำแนวทางอิสลามที่ถูกต้องมีหลักอะกีดะห์หลักยึดมั่นที่ถูกต้องหลักปฏิบัติศาสนาที่ถูกต้องแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทำการจรรโลงสังคม ให้อยู่ในสังคมที่มีความสันตินะครับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทางรัฐบาลซาอุดิอาระเบีย เน้นย้ำนะครับว่า พวกเรานั้น มุสลิมนั้นจะต้องฉายภาพอิสลาม ที่สมบูรณ์แบบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ สร้างสังคมที่มีความเป็นสุขความสันตินะครับ
อาจารย์อรุณบุญชมประธานที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีกล่าวชื่นชมการขับเคลื่อนงานของกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่กับภาคีร่วมอยากเห็นมุสลิมในพื้นที่อื่นๆทำงานเช่นนี้
ก็มีความรู้สึกยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มาร่วมกิจกรรมกับ สำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่โดยร่วมมือกับ สำนักงาน ทูตวัฒนธรรม สถานทูตประเทศซาอุดิอาระเบีย การจัดงานในลักษณะนี้ถือว่า เป็นงานที่มีคุณประโยชน์เพราะว่าเป็นการสร้างศักยภาพ เสริมสร้างความรู้และให้ข้อมูลต่างๆ แก่คณะกรรมการบริหารมัสยิด นะครับภายในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งจะทำให้ทางคณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดนั้น นำเอาความรู้นำเอาประสบการณ์ นะครับจากการเรียนรู้ ที่ได้รับในการประชุมสัมมนาเชิงวิชาการในครั้งนี้ เอาไปใช้ปฏิบัติ ให้เกิดประโยชน์ได้อย่างมากที่สุด เพราะว่ามีการจัดกิจกรรมการจ่ายซะกาตในวันนี้ซึ่งการจ่ายซะกาตนั้นก็จะมีซะกาตในลักษณะที่ว่าเป็นการ ต่อยอดนะครับเพื่อต่อยอดในการประกอบอาชีพ ในเรื่องของมุอัลลัฟคน ที่เข้ารับอิสลามใหม่ ซะกาตเพื่อสังคมสงเคราะห์ซะกาตเพื่อการศึกษาและก็ซะกาตเพื่อฉุกเฉิน เหล่านี้จะครอบคลุม ทุกมิติในสังคมมุสลิมเรา นะครับถ้าหากว่า ใน ที่อื่นๆนะครับในจังหวัดอื่นๆได้มีการทำงานในลักษณะนี้ก็เชื่อแน่ว่าการพัฒนาสังคมมุสลิมของเรา ก็จะมีความ เจริญมีความก้าวหน้าและก็ทำให้สังคมมุสลิมเรานั้น มีความมั่นคงมีความเป็นปึกแผ่นและก็เจริญมากยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
นายยงยุทธ จานะประธานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมสนับสนุนและผู้ที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
การจัดงานในวันนี้นะครับ เราได้รับอนุเคราะห์งบประมาณ จากสถานทูตซาอุดีอาระเบีย ฝ่ายวัฒนธรรมนะครับศาสนาและวัฒนธรรม ขอบคุณไปยังสถานทูต ซาอุดีอาระเบียด้วยนะครับ ขอบคุณอาจารย์บินตวนช่วยทำโครงการขึ้นไปนะครับ โดยเฉพาะขอขอบคุณท่าน อาจารย์อรุณบุญชม และคณะ ครุสัมพันธ์นะครับสมาคมครุสัมพันธ์ที่มา ร่วมประชุมกับเราเสวนากับเราในวันนี้นะครับ วันนี้นอกจากเราจะเสวนาเรื่อง พัฒนาศักยภาพการบริหารมัสยิดนะครับวันนี้จะแจกจ่ายซะกาตกองทุนการศึกษาของคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็จะมาเสวนาพูดคุยเรื่อง การศึกษานะครับ วันนี้ก็ท่านเลขา ของ สมาคมคุรุสัมพันธ์นะครับ เราเชิญท่านมาเนี่ยเพื่อจะมาช่วยพัฒนาเรื่องการสอนฟัรฎูอีนและฟื้นฟูหน่วยสอบที่ 60 ครับ วันนี้ที่มากันทั้งหมดเนี่ยนะครับ ที่ท่านเสียสละเวลามาร่วมงานในวันนี้นะครับ ก็ขออัลลอฮ์ตอบแทนทุกท่าน เราหวังอยู่อย่างเดียวครับ เพื่อให้สังคมมุสลิมเราพัฒนาดีขึ้น ไม่ว่าการเป็นอยู่ การศึกษา สามัคคีระหว่างมุสลิมด้วยกัน อยู่อย่างสันติสุขกับต่างศาสนิกเขานะครับ อันนี้เป็นวัตถุประสงค์อันสำคัญของคณะกรรมการอิสลามจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ความรักความสามัคคีเป็นหนึ่งในสิ่งที่ศาสนาอิสลามส่งเสริมให้กระทำ และได้รับผลบุญ สังคมใดขาดซึ่งความรักความเมตตาย่อมก่อให้เกิดฟิตนะห์ความเสียหายบนหน้าแผ่นดิน ขอให้พี่น้องมุสลิมทุกท่านยึดสายเชือกเดียวกัน อันจะนำพาสู่ความรีดอพอพระทัยของเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นำสู่ความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ จุมพล ศรีสมบัติรายงาน